วันนี้นะครับมีความลับอย่างหนึ่งจะมาบอก เวลาคุณเห็นงานกล่องแบบนี้เนี่ยนะครับ พอเปิดออกมาปั๊บ มันก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม คุณคิดว่ามันจะมีงานที่มันทำออกมาคล้ายๆกันไหม หรือทำออกมาแต่ว่าต่างแพ็กเกจไหม เคยเอะใจไหมครับ เฮีย แม่งมีครับ โอ้ย กูสอยมา2เลย งานนี้มีทั้งแพ็กเกจแล้วก็กล่องนะครับ ถ้าเวลาคุณเห็นมันมีขายเนี่ย ขายแบบเป็นแพ็กเกจ แล้วขายแบบเป็นกล่องเนี่ย ให้รู้ไว้เลยว่ามันคืองานเดียวกัน อย่าสอยมาซ้ำ งานกล่องที่แตกต่างก็มีแค่เนี่ย2ตัวเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเอง โอเคนะ บ๊ายบาย